ตอนที่ 37 น้ำยาผสานฌาน 1 ประกายอันชั่วร้ายปรากฏขึ้นในดวงตาอวินลัวเฟิง ครั้งหนึ่งข้าช่วยชีวิตเขาเอาไว้ ดังนั้นเขาจึงกลับมาตอบแทนบุญคุณ นางเคยช่วยชีวิตเขาครั้งหนึ่งจริง แต่นางมิได้ใส่ใจอะไรมากมาย เพียงช่วยไปส่งก็เท่านั้นใครใช่ให้ชายผู้นี้จู่ๆก็มาซนนางตอนนั้นกันละหากไม่ใช่เพราะกายเขาเป็นแหล่งพลังฌานอันแข็งแกร่งนางคงไม่คิดแม้แต่จะช่วยเหลือ และคงปล่อยเขาไปตามยถากรรมแล้วอวีนลั่วหัวเราะดังลั่นหลานสาวของข้าความสามารถยอดเยี่ยมจริงๆมิใช่เพียงไม่ใช่คนไร้ค่าอีกต่อไปอย่างเดียวแต่ยังเป็นเลิศทางด้านการแพทย์อีกด้วย เมื่อไม่กี่วันก่อนอัครมหาเสนาบดีมู่เพิ่งจะกล่าวหาว่าในภายภาคหน้าคงไม่มีผู้ใดอยากจะแต่งงานกับเจ้าและเจ้าคงเป็นได้แค่นางสนมเท่านั้น ข้ากล้าบอกได้เลยว่าอีกไม่นานบุรุษมากมายจะพากันมาเบียดเสียดกันอยู่หน้าจวนเพื่อสู่ขอเจ้าอัครมหาเสนาบดีมู่งั้นหรืออวินเซียวลอบจดจำชื่อนี้ไว้อย่างเงียบๆไม่แสดงท่าทีออกมาสีหน้ายังคงเย็นชาไร้อารมณ์ ถูกแล้วท่านปู่อวินลัวเฟิงยื่นมือของนางไปหาอวินลั่วขณะที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างสุขใจท่านยังมีเงินเหลืออยู่อีกหรือไม่ตอนนี้ขำอยากจะขอสัก 1,000 ตำลึง ถึงแม้มู่เซินจะเป็นถึงลูกชายของอัครมหาเสนาบดีมู่แต่ก็มิใช่เรื่องง่ายที่จะรวบรวมเงินได้มากถึง50 ล้านตำลึง แม้แต่ที่มาของเงินก้อนแรกที่เขาจ่ายให้นางก็ไม่รู้ว่าไปหามาจากที่ใดหากต้องมานั่งรอเงิน45 ล้านตำลึงนางเกรงว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันแค่แค่ชายชราสำลักน้ำลายตัวเอง เขารีบยกมือป้องหน้าอกโดยสัญชาตญาณเพื่อป้องกันมิให้ใครมาฉวยเอาเงินไปจากเสื้อเขาได้เจ้าคิดจะทำอะไรเงิน 1,000 ตำลึงนี้เป็นเงินทั้งหมดที่เหลืออยู่ อย่าได้คิดจะเอาเงินเกษียณก้อนสุดท้ายของข้าไปละลายเล่นเอาออกมาอวินลัวเฟิงใช้นิ้วกวักเรียกตอนนี้ท่านยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงิน 1,000 ตำลึงนี้ให้ซ้ายยืมไม่นาน หลังจากนี้อีกไม่กี่วันข้าจะช่วยท่านถมสมบัติในคลังแห่งนี้ให้เต็มเจ้าพูดจริงหรือแม้ชายชราจะลั่งไลแต่เขาก็ดึงตั๋วเงินใบเดียวที่เหลืออยู่ออกจากอกเสื้อด้วยมืออันสั่นเทาสาวน้อยข้าขอเตือนเจ้าไว้ก่อน นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายของจวนแม่ทัพหากไม่กี่วันถัดจากนี้เจ้าไม่ช่วยข้าหาเงินมาเติมคลังเก็บสมบัติข้าข้าจะร้องไห้ต่อหน้าเจ้าเมื่อเห็นท่าทางเศร้าหดหู่ของตาเฒ่าอวินหลัวเฟิงกอดนิ้วหน้ามิได้ นางยกมือรับตั๋วเงินมาอย่างไร้ทางเลือกก่อนจะออกจากคลังเก็บสมบัติไปทิ้งชายชราให้ยืนน้ำตาคลอหน่วยอยู่ด้านหลังน้ำยาผสานฌานจะช่วยให้ผู้ฝึกฝนพลังฌานสามารถบรรลุการฝึกได้ง่ายขึ้น ผู้ฝึกฌานเพียงต้องแช่ตัวในน้ำยาผสานฌานที่ถูกปรุงขึ้นน้ำยาเหล่านี้ก็จะทำให้พวกเขาสามารถเพิ่มพูนพลังฌานได้อย่างรวดเร็ว เมื่อหลายพ้นปีก่อนมันคือสมบัติล้ำค่าและมีผู้ฝึกฌานมากมายนักที่ปรารถนาอยากครอบครองแม้แต่ในความฝันแต่ตำรับน้ำยาผสานฌานนั้นสาบสูญไปนานแล้วและมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นในแผ่นดินนี้ที่ยังคงรู้ตำรับปรุงยา โชคดีที่อวินลัวเฟิงมีสารานุกรมเดินได้อย่างเสี่ยวโม่ดังนั้นน้ำยาผสานฌานจึงมิใช่เรื่องยากอันใดสำหรับนางแต่โชคไม่ดีนักที่ตอนนี้อวินหลัวเฟิงยังไม่ได้เพาะสมุนไพรพลังฌาน การปรุงน้ำยาผสานฌานจากสมุนไพรธรรมดานั้นย่อมทำให้คุณสมบัติของน้ำยาด้อยกว่ามากณหอโอสถผู้คนนับไม่ถ้วนต่างเดินเข้าออกประตูและดูวุ่นวายยิ่งอวินหลัวเฟิงเพิ่งมาถึงประตูทางเช้าของหอโอสถ ขณะนั้นเองชายชุดเขียวที่คราวก่อนเป็นผู้ต้อนรับนางก็เดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มสุภาพประดับใบหน้าคุณหนูใหญ่แห่งตระกูลอวินไม่ทราบว่าครั้งนี้ท่านต้องการซื้อสมุนไพรชนิดใดหอโอสถมีสมุนไพรเหล่านี้หรือไม่ อวินหลัวเฟิงส่งตำรับยาในมือนางให้ชายในอาภรณ์สีเขียวรับรายการสมุนไพรมากวาดตาอ่านอย่างพิจารณาแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าคุณหนูใหญ่อวินสมุนไพรที่ท่านจะซื้อในคราวนี้มิได้มีราคาสูงมาก รวมทั้งหมดเพียง800ตำลึงข้าจึงตัดสินใจมอบสมุนไพรเหล่านี้ให้เป็นของขวัญสำหรับแม่นางอวินพวกเราจะไม่รับเงินของท่านคงกล่าวได้ว่าหอโอสถรู้จักกลยุทธ์ทางการค้า อวินหลัวเฟิงจ่ายเงินถึง25ล้านตำลึงให้แก่หอโอสถในคราวก่อนดังนั้นแม้ว่าครั้งนี้จะไม่เก็บเงินค่าสมุนไพรแต่หอโอสถก็ยังคงได้กำไรมากอยู่ดีมิหนำซ้ำยังได้ใจของลูกค้าในคราเดียวกันอีกด้วย ตอนที่38น้ำยาผสานฌาน2เช่นนั้นก็ขอบคุณอวินลัวเฟิงกำเงิน 1,000 ตำลึงในมือแน่นก่อนจะเอ่ยถามจริงสิหอโอสถรับซื้อน้ำยาผสานฌานหรือไม่น้ำยาผสานฌาน ชายในอาภรณ์เขียวนิ่งไปชั่วครู่ขึ้นอยู่กับชนิดของน้ำยาสมุนไพรหากน้ำยานั้นให้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีหอโอสถของเราก็จะให้ราคาตามความเหมาะสมอวินหลัวเฟิงรู้สึกเหยียดหยามอยู่เล็กน้อยนี่เป็นน้ำยาผสานฌาน เช่นนั้นก็ย่อมให้ผลดีด้วยตัวมันเองอยู่แล้วไม่ใช่หรือทำไมหรือแม่นางอวินต้องการขายน้ำยาผสานฌานอย่างนั้นหรือแม้ชายชุดเขียวจะยิ้มอย่างสุภาพแต่เขากลับถามอย่างไม่จริงจังนัก จะมีผู้ใดไม่รู้บ้างว่าคุณหนูใหญ่ตระกูลอวินเป็นหญิงเพียงสวะไร้ค่าแต่ยามนี้ไม่รู้ด้วยเหตุใดนางจึงได้สนใจในการแพทย์ถึงเพียงนี้ทั้งยังถลุงเงินจำนวนมากไปกับสมุนไพรเหล่านั้น อีกทั้งเขายังได้ยินมาว่าวันนี้จวนแม่ทัพแทบจะลุกเป็นไฟและเขาคิดว่าตันเหตุนั้นคงเป็นผู้ใดไปไม่ได้นอกจากสตรีจอมสุรุ่ยสุร่ายผู้นี้อวินหลัวเฟิงพื้นฐานของนางยังนับเป็นเพียงมือใหม่ในวิชาแขนงนี้ น้ำยาที่นางปรุงจะมีผลลัพธ์เท่าใดกันเชียวตอนนี้ข้ายังมิได้มีเจตนาเช่นนั้นแต่หากวันใดที่ข้าต้องการจะขายน้ำยาสมุนไพรข้าจะมาที่หอโอสถของท่าน คนของหอโอสถได้ยกเอาสมุนไพรที่นางต้องการออกมาให้แล้วหลังจากได้รับของภายใต้การเฝ้าสังเกตการของชายชุดเขียวแล้วนางก็หันหลังจากไปร่างสูงนั้นค่อยๆเดินหายไปทางถนนจนลับตา เมื่อนางกลับมาถึงจวนแม่ทัพอวินหลัวเฟิงมุ่งตรงไปยังพื้นที่เบื้องหลังภูเขาหลังจากที่นางสั่งห้ามไม่ให้ผู้ใดรบกวนนางก็เข้าสู่โลกคัมภีร์เซียน ภายในโลกคัมภีร์เซียนโอสถเสี่ยวโม่จ้องมองอวินหลัวเฟิงด้วยดวงตาขุ่นเขียวเขาทั้งโมโหและน่าเวทนาท่าทางเสียอกเสียใจอย่างมากจนแทบจะร้องไห้ออกมานายท่านท่านไม่ได้มาหาข้าตั้งนาน แล้วเมื่อไรท่านจะกินชายรูปงามผู้นั้นเสียทีอวินหลัวเฟิงเหลือบตามองเขามาช่วยข้าข้าต้องการปลูกสมุนไพรที่ได้มาในแปลงสมุนไพรหือ บางอย่างจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าทำไมข้ารู้สึกว่าพื้นที่ของแปลงมันขยายใหญ่สมุนไพรเหล่านี้ได้มาจากครั้งแรกที่อวินหลัวเฟิงซื้อสมุนไพรจากหอโอสถและเพราะก่อนหน้านี้นางยุ่งมาก นางจึงเพิ่งมีเวลามาปลูกพวกมันนายท่านตอนนี้ท่านกลายเป็นผู้ฝึกฌานแล้วขนาดแปลงปลูกสมุนไพรจึงขยายออกไปยามใดที่พลังของท่านแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ขนาดของพื้นที่เพาะปลูกก็จะขยายตามไปด้วยเสี่ยวโม่ยกยิ้ม ยิ่งไปกว่านั้นสมุนไพรที่ท่านได้มาเมื่อคราวก่อนเป็นสมุนไพรแสนธรรมดาที่ให้ผลการรักษาต่ำสำหรับสมุนไพรแบบนั้นใช้เวลาเพียง10 วันก็สามารถเปลี่ยนเป็นสมุนไพรพลังฌานได้ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าต้องใช้เวลากว่า3 เดือนในการเปลี่ยนสมุนไพรธรรมดาให้กลายเป็นสมุนไพรพลั่งฌานมิใช่หรือโอสถขึ้นละนายท่านช่างโง่เขลายิ่งนักเสี่ยวโม่แทบจะกระโดดตัวลอยด้วยความโมโห นางไม่เห็นถึงความร้อนใจที่เขาอยากเห็นนางก้าวหน้าเลยหรือเขาอธิบายสิ่งที่ข้าพูดไว้ครั้งก่อนเป็นสมุนไพรสำหรับอาบน้ำลงยาสมุนไพรเหล่านั้นส่วนเป็นสมุนไพรชั้นสูง และการเพาะปลูกพวกมันให้กลายเป็นสมุนไพรพลังฌานย่อมต้องใช้เวลา3 เดือนหรืออาจนานกว่านั้นแต่สมุนไพรในมือท่านพวกนี้เป็นของธรรมดาดังนั้นท่านจึงปลูกพวกมันได้ภายใน10 วัน ตอนนั้นเองที่อวินหลัวเฟิงเพิ่งเข้าใจว่านางเข้าใจความหมายของเสี่ยวโม่ผิดตั้งแต่แรกช่วยเอาพลั่วมาให้ข้าข้าจะเริ่มปลูกสมุนไพรพวกนี้เราจะใช้สมุนไพรนี่มาทดสอบความมหัศจรรย์ของแปลงสมุนไพรกัน อวินหลัวเฟิงขุดสมุนไพรจากพื้นดินนางหันมามองเสี่ยวโม่และออกคำสั่งเสี่ยวโม่กระแอมก่อนจะเร่งนำพลั่วออกมาและเดินตรงไปหาอวินหลัวเฟิงอย่างกระตือรือร้นจากนั้นเขาก็ช่วยนางปลูกสมุนไพรในแปลงปลูก เมื่อหวินหลัวเฟิงออกจากโลกคัมภีร์เซียนโอสถก็เป็นเวลาดึกมากแล้วตั้งแต่นางมีคำสั่งไม่ให้ผู้ใดรบกวนจนถึงตอนนี้ก็ไม่มีผู้ใดกล้ารุกล้ำเข้ามารบกวนนางในภูเขาจากนั้นนางมุ่งหน้าไปที่ห้องครัว พวกสมุนไพรเจริญเติบโตเพียงพอแล้วดังนั้นตอนนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มปรุงน้ำยาผสานฌานเสียที ตอนที่ 39 เจ้าหนูหาทอง 1 ภายใต้ความพร่ามัวของห้องครัวที่เต็มไปด้วยกลุ่มควันหญิงสาวในอาภรณ์ขาววุ่นอยู่กับการทำงานอย่างไม่มีท่าทีว่าจะหยุดพักกลิ่นสมุนไพรอบอวลไปทั่วครัวขณะมือนางสะบัดพัดเบาๆคอยพัดไฟให้หม้อต้มยาจวนจะเสร็จแล้วหญิงสาวหยุดพัดก่อนจะดึงผ้าเช็ดมือที่วางอยู่ด้านข้างมาวางบนฝาหม้อจากนั้นจึงยกมันขึ้นอย่างระมัดระวังน้ำยาผสานฌานหม้อนี้คงเพียงพอสำหรับใช้5 วัน นางกระตุกยิ้มมุมปากช้าๆใบหน้าประดับไปด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์นึกไม่ออกเลยว่าจะหาเงินได้มากเพียงใดหากค้าขายน้ำยาผสานฌานนี้ ขณะเดียวกันน้ำเสียงทุ้มต่ำและแหบพร่าก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลังนางรู้สึกได้กระทั่งกลิ่นไอความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของชายหนุ่มที่แผ่ออกมาจากอีกฝ่ายน้ำอาบของท่านพร้อมแล้วอวินหลัวเฟิงนิ่งค้างไปครู่หนึ่ง นางหันกลับมามองบุรุษผู้ยืนอยู่ด้านหลังแล้วเลิกคิ้วขึ้นข้าไม่ได้สั่งให้ชิงเหยียนเป็นคนทำหรอกหรือหากเจ้าแย่งหน้าที่ชิงเหยียนเช่นนี้แล้วนางจะทำอะไรชายหนุ่มมองสีหน้างุนงงของอวินหลัวเฟิง ไม่เข้าใจว่าเหตุใดนางจึงมีท่าที่ไม่พอใจหลังจากคิดไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดขึ้นถ้าเจ้าไม่ชอบเช่นนั้นข้าก็จะไม่ทำเมื่อเห็นท่าทีของชายหนุ่มอวินหลัวเฟิงก็หัวเราะออกมาเบาๆอวินเซียว เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าเหมือนอะไรข้าไม่รู้ชายหนุ่มขมวดคิ้วเขานึกไม่ออกจริงๆว่าเขาเหมือนอะไรหลายปีที่ผ่านมานอกจากลูกน้องหรือบริวารที่คอยติดตามแล้วเขาก็ได้ติดต่อแต่เพียงแค่กับศัตรู ซึ่งต่างก็ตายด้วยน้ำมือของเขาทั้งนั้นแน่นอนว่าคนเหล่านั้นล้วนไม่มีใครกล้าพูดจาอวดดีต่อหน้าเขาท่อนไม้เจ้าช่างเหมือนกับท่อนไม้ที่ทั้งแข็งและทื่อ อวินลัวเฟิงก้าวเข้าไปหาชายหนุ่มหรี่ตามองค์สีหน้าของชายที่อยู่เบื้องหน้านางเหมือนกำลังชื่นชมผลงานศิลปะชั้นดีที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะเจ้าเป็นไม้ที่ยังไม่ได้รับการขัดเกลา นั่นทำให้ข้าอยากจะขัดเกลาเจ้าให้เหมาะสมใบหน้าเฉยชาของชายหนุ่มในที่สุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยต่อหวินหลัวเฟิงก็สามารถสังเกตเห็นได้ และสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเขาทำให้อวินลัวเฟิงอยากจะแกล้งแย่มากอวินเซียวเจ้าเก่งกาจไปเสียทุกเรื่องเว้นก็แต่เรื่องระหว่างชายหญิงฉะนั้นข้าจะเปลี่ยนเจ้าให้กลายเป็นบุรุษที่แพรวๆขึ้นเสียหน่อย แล้วจากนั้นข้าก็จะส่งเจ้าไปขายที่หอนางโลมด้วยรูปร่างและหน้าตาอย่างเจ้าแล้วเมื่ออยู่ในหอนางโลมช้าเกรงว่าแม้แต่บุรุษรูปงามที่สุดในหลงหยวนอย่างองค์ชายรัชทายาทก็คงเทียบเจ้าไม่ได้ ถึงตอนนั้นข้าคงจะรับทรัพย์ถล่มทลายหากลูกน้องของอวินเซียวมาได้ยินคำพูดของนางข้าวพวกเขาคงต้องล้มทั้งยืน สตรีนางนี้ต้องการขายเจ้านายของพวกเขาให้หอนางโลมเพื่อเงินเป็นที่รู้กันดีว่าเจ้านายของพวกเขาควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยเก่งนักอีกทั้งวิถีของเขาก็มีแต่จะกระตุ้นให้ผู้คนโกรธแค้น และเหล่าผู้คนที่ตายด้วยน้ำมือเขาก็มีมากมายเหลือคณานับ มิฉะนั้นแล้วบรรดาคนทั่วทั้งแผ่นดินที่รู้จักชื่อของบุรุษผู้นี้คงไม่ขนานนามเขาว่าปีศาจ แต่นางกลับกล้าเอ่ยถ้อยคำเหล่านี้ต่อหน้าเจ้านายขึ้นสีหน้าเย็นชาดุจน้ำแข็งตอนนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคล้ายกับจะเบิดออกได้ทุกขณะเพียงแค่จินตนาการว่าจะถูกรุมล้อมด้วยบรรดาสตรีที่น่าขยะแขยงพวกนั้น เขาคงทรมานจนอยากสังหารคน 5555 อวินหลัวเฟิงงอดระเบิดเสียงหัวเราะออกมาไม่ได้ สีหน้าของนางเต็มไปด้วยความขบข้น อวินเซียวข้าคิดว่าสีหน้าของเจ้าจะเฉยชาตลอดไปเสียอีก ข้าไม่คิดเลยว่าเพียงคำพูดแค่ไม่กี่คำจะทำให้เจ้าโมโหได้ ในที่สุดเจ้าก็เหมือนคนธรรมดาเสียที นางตบหล่อหวินเซียวก่อนจะรีบยกหม้อน้ำยาผสานชานเดินออกไปนอกห้องครัว สายของเขามองตามเงาร่างของอวินหลัวเฟิงที่กำลังเดินออกไป ชั่วขณะนั้นเองที่เขารู้ตัวว่าโดนนางเล่นงานเข้าให้แล้ว หากเหล่าลูกน้องของอวินเซียวอยู่ที่นี่ พวกเขาจะต้องตกใจจนอ้าปากค้างเป็นแน่ แม้ว่าจะโดนอวินหลัวเฟิงเย้าแย่แต่เจ้านายของพวกเขาก็ไม่มีท่าทีว่าจะโกรธเคืองอย่างนั้นหรือ นี่ยังใช่บุรุษที่เห็นการแข่งฆ่ามนุษย์บนโลกเหมือนกับการฆ่าแมลงตัวหนึ่งอยู่หรือไม่ ครั้งหนึ่งเคยมีสตรีใต้เห็นโฉมหน้าภายใต้หน้ากากของนายท่านเข้าโดยบังเอิญและพยายามใช้เรือนร่างยั่วยวนเขา เขาไม่หยุดคิดด้วยซ้ำก่อนจะลงมือสังหารนางด้วยคมกระบี่ แล้วจะยอมปล่อยให้หญิงสาวที่ต้องการขายเขาให้หอนางโลมเพื่อแลกเงินไปหน้าตาเฉยอย่างนั้นนะหรือ